เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ ผมกลับมาพบกับโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามคนดีคนเดิมนะจ๊ะอ้าววันนี้มาอยู่กันที่รายการสุดแพงครับ ค่าสมัครสูงลิบลิ่วเลย เจ็ด ล้านบาทในศึก Triton Poker Series ไซปรัส สองพันยี่สิบสาม แรก ๆ มาก็เหมือนจะไม่มีอะไรครับ ต่างฝ่ายต่างหมอบจน action มาถึงพี่ชาเกอร์ชี่ครับ มี ace jack ทุกอย่างปกติดี เลือก open raise ไปที่ สามพัน ชิปจากตำแหน่ง button ครับ แต่ถ้าว่าเรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ เพราะตำแหน่งถัดไปเป็นพ่อใหญ่จอมเก๋า Paul Phua ครับ มีไพ่สุดโหดอย่าง jack jack มีของดีอยู่ในมือแบบนี้ไม่คิดเยอะนะจ๊ะ three-bet ออกไปเลยครับ หมื่นสองพัน ชิป แต่ทว่าด้วยความโหดของนักกีฬาโป๊กเกอร์มากประสบการณ์ครับ พี่ชักเกอร์ชี่ พี่แกไม่เลือกจะแค่ call นะ ไม่หมอบด้วย แต่ทว่าพี่แกครับ raise สวนกลับไปหรือที่เรียกกันว่า four bet อ่ะเนาะ สองหมื่นแปดพัน
But we're playing three hundred big blinds deep,
ชิป โหดจัดประหลัดไม่ต้องบอก เลยผมนี่แหละบอกให้เองว่าโหดจัด
and actually
action นี้ครับพ่อใหญ่พอบอกว่าเอ
two jacks,
อเออ call ตาม ก็พอนะอ่ะมาดู
especially with one.
flop flop เปิดออกมาเป็น เจ็ดสองสี่
No, jacks like
ครับ ถ้าเทียบกัน จาก action flop นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับไพ่บนมือของทั้งคู่แน่นอนครับ
it's a great flop for jacks. Much mandatory
แต่ทว่าพี่ชาเกอร์ชี่ครับไม่เลือกจะแสดงความอ่อนแอให้คู่ต่อสู้เห็นหรอกโว้ยนะ หลังจากที่พอปัวเช็คออกมาครับพี่แก action ใหญ่เลย เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ raise ไปหมื่นแปดครับ ผม โอ้โห ต้องบอกว่าใจพี่มันได้จริง ๆ จังหวะนี้ แต่ด้วยความที่พ่อใหญ่พอครับ มีไพ่เป็น overpair ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ยากครับ ตัดสินใจ call ตามเข้าไป turn เปิดออกมาเป็น สอง อีกใบครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เปลี่ยนคงไป action ของทั้งคู่แหละครับ ที่อยู่ๆทั้งคู่ครับเปลี่ยนเป็นโหมด soft เสียอย่างนั้นครับ ต่างฝ่ายต่างเช็คให้กันเฉยๆ แค่นั้นพออ่ะริเวอร์เปิดออกมาเป็น king ดอกจิกครับ กลายเป็นบอร์ดที่ complete flush และก็มี king high ที่มาทำให้พ่อใหญ่ของเราครับ บอกเลยว่าเล่นยากขึ้นซะแล้วอ้าวตัดสินใจเช็คออกไปอีกรอบอ่ะอย่างนี้ครับบอร์ดมันเปลี่ยนมาเข้าทางพี่ชาเกชีครับ พี่แกไม่รอช้าเลยยกความกดดันไปให้ป๋าบ้างนะ raise ออกไปเป็นจำนวน ห้าหมื่น ชิปครับ อือหือตึง ตึง ตึง นะ พี่พออาการออกอย่างเห็นได้ชัดคุณดูหน้าเขาสิ ดูสิ จากที่มีไพ่เป็น overpair มาตลอดครับ แต่ริเวอร์นี้เนี่ยมันเปลี่ยนเกมของเขาเอาซะดื้อๆคงจะร้องอือหืออยู่ในใจแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ ยังคงไว้ลายความเป็นนักกีฬาโป๊กเกอร์จอมเก๋าตัดสินใจ call จับ bluff ไปแบบเฉียบคมแบบศักดิ์ศรีจอมเก๋าเอาชนะไปได้ใน pot หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน ชิป คุณดูสิครับ โอ้โหคงจะบ้า ตรงนี้เนี่ยคงต้องยกไฮไลท์ให้อยู่ในช่วง preflop คือเล่นกันมาอย่างดุเดือดทะลุประหลอดขนาดนั้นถามเพื่อนๆชาวเทหน้าตักครับ ถ้าเป็นคุณจะกล้าตัดสินใจ four bet ด้วยไพ่อย่าง ace jack กันหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ใต้โพสต์นี้ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
The action is right now.